เส้นทางแห่งการหลุดพ้น การทำสมาธิ พยายามให้เอาจิตมาอยู่กับลมหายใจ หายใจสั้นยาวรู้ แต่พยายามให้สม่ำเสมอจะดีกว่า ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ถ้าจิตไม่หนีจากลมหายใจพุทโธ จิตจะไม่ปรุงแต่งไปทางกิเลสแน่นอน แค่นี้จิตใจเราก็สงบแล้ว เมื่อออกจากสมาธิ ใช้ชีวิตปกติ ถือศีลห้าแล้วไล่ระดับ ตา หู จมูก ลิ้น ใจ ไล่ยังไง หนึ่ง ตาสัมผัส ไม่ให้จิตหลงไหลไปกับสิ่งที่เห็น หูได้ยิน ไม่ให้จิตหลงไหลไปกับสิ่งที่ได้ยิน อันเป็นอกุศล จมูกได้กลิ่น อย่าให้จิตหลงไหลไปกับสิ่งที่ได้กลิ่น ลิ้นลิ้มรส อย่าให้จิตหลงไหลกับสิ่งที่เราได้ลิ้มรส ใจเช็คดูเป็นอกุศลไหม ถ้าไม่อกุศลก็ดี ถ้าเป็นอกุศลก็ชำระล้างจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ ทำจิตใจให้เบิกบาน จิตใจให้มีเมตตา ทำอย่างนี้ไปให้มันเป็นอารมณ์เป็นนิสัย ตายไปเราก็จะหลุดพ้นจากอเวจี